นายสวัสดิ์ คติกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง ได้ลงพื้นที่ติดตามการทำงานในการขุดลอกลำเหมืองในตำบลร้องวัวแดง เพื่อพื้นคืนสภาพลำเหมืองเดิมที่มีสภาพตื้นเขิน วัชพืชปกคลุม ทำให้เป็นอุปสรรคในการส่งน้ำ ทำให้น้ำมีปริมาณไม่เพียงพอต่อการใช้เพื่อการเพาะปลูก อีกทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมต่อการระบายน้ำในช่วงฤดูฝน ป้องกันน้ำท่วมขังในพื้นที่ราบลุ่ม ซึ่งเป็นพื้นที่เพาะปลูกทางการเกษตรของคนในชุมชน และเพื่อปรับสภาพแวดล้อม ให้เอื้อประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน ทำให้พื้นที่การเกษตรมีน้ำใช้ เพื่อการทำนา ทำสวน ปลูกพืชผักได้ตลอดทั้งปี ซึ่งการแก้ไขดังกล่าว ปัจจุบันทางองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง จะซื้อรถแบ็คโฮเพื่อบริการและแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จึงสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาในการขุดลอกลำเหมือง ได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น เพื่อสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนในตำบลร้องวัวแดง
เจ้าขอขอบคุณนายกอบต.ที่นำรถแมคโครมาช่วยขุดลอกลำเหมืองในวันนี้นะเจ้า ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนายกครับขอบคุณนายกสำราญครับที่เรามาช่วยขุดลอกลำเหมืองครับ ขอบคุณนะครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านรองสำราญสุมาณครับ นายกสวัสดิ์คติกุลนะครับที่มาช่วยเหลือเจ้านา คือมีน้ำใจน้ำฤดูแล้งปีนี้นะครับ ขอขอบคุณอย่างนักครับผม
ขอขอบคุณครับท่านนายกแล้วก็รองนายกที่ได้เอา แมคโครมาช่วยล้างเหมืองวันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ